เลิฟซีนจริงๆก็คือผมว่าการกำกับเรื่องนี้ต้องแบบให้เครดิตพี่บอสเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า เราเวิร์กช็อปกันมาแบบพอสมควรมากๆอะไรเงี้ยการไว้ใจซึ่งกันและกันของนักแสดงมันเป็นสิ่งแบบสำคัญมาก มันทำให้แบบเลิฟซีนมันผ่านแบบภายใน take สอง take เลยอะไรเงี้ย
นี่มันคือครั้งแรกของการเลิฟซีนระหว่างผู้ชายด้วยกันของนิวถูกไหมครับ
จริงๆจริงๆเคยมาซีรีส์ก่อนหน้าบ้างแล้วครับ
ก็เลยไม่ได้เขินสักเท่าไหร่
ครับผมใช่ครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วพอเข้าคู่กับเพื่อนด้วยกันเองอย่างเงี้ยมัน
กับไปกับ กับ
คุยกันยังไงบ้างอ่ะ
พี่เจเป็นไงบ้าง
ก็ผมว่าทุกคนแบบว่ามาในแบบฐานะนักแสดงอยู่แล้วเขามีแบบสปิริตนักแสดงอยู่แล้ว คือแบบ3 2 1 action ก็เข้าเลย ไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
แต่ว่า success มากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไหมตอนนี้
ก็เปลี่ยนนะครับ ล่าสุดก็แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาก็ทักอะไรเงี้ย
แม่ค้าทักเหรอ
ว่าอุ๊ย อ๋อทักครับ
ว่าอะไร
ทักว่า
เขาแบบว่าอุ๊ยขอ
จะจ่ายเงิน อ๋อไม่ใช่
คือเขาทักผมว่าแบบว่าขอถ่ายรูปได้ไหมอะไร
อ่า
ผมก็บอกผมก็ชูสองนิ้วให้
อ่า
ได้ครับอะไรเงี้ยแล้วคือมันเป็นร้านประจำผมเซอร์ไพรส์ครับ เมื่อวานเลยครับเซอร์ไพรส์สุดคือป้าตือครับ
โอ้
คือป้าตือคือน่ารักมากคือเมื่อวานเหมือนแบบว่าป้าแบบไปขอป้าป้าครับแบบเต้นกับผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือป้าเขาซ้อมมาเลยเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
ยังคิดได้ไหม
ไอ้ครับ
ยังคิดเหมือนนิวได้ไหม
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
ป้าเขาบอกว่าป้ายักคิ้วไม่ได้ป้าได้แต่แลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็แลบลิ้นป้าน่ารักมากครับ
อย่านะ
อ่าโอเค
แต่เธอต้องยอมรับ เลิกกักแล้วนะก่อนครับจานว่าใจยังทาน
ตอนนี้กระแสเราแรงมากพ่อหนุ่ม
โอ้เจบอยแรงมาก
ครับ
เตง
ครับ
มาแรงมาก
ครับเตง
เออ
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็แบบก็ดีใจนะครับหมายถึงว่าแบบคือทุกคนแบบในทีมหรือว่าใน Rookie อะไรเงี้ยก็ทำงานกันแบบค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยแล้วพอได้กระแสตอบรับที่ดีก็เหมือนใจชื้นแล้วก็แบบหายเหนื่อยเลยครับ
เห็นแฟนๆไปรอเต็ม
ทุกวันนี้
ตอนเมื่อวานก็
เมื่อวานที่ตึกเต็มก็แตกเหมือนกัน
เยอะมากเลยนะ
อ๋อใช่ครับเมื่อวานก็แบบว่ามีรวมพลครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับที่แบบได้เจอแฟนๆอะไรเงี้ยก็อยากเจอทุกคนอีก
นะ
ใจฟูไหมพอคนเยอะขนาดนั้นนะ
ใจฟูครับเหมือนกับว่าแบบมีคนชื่นชอบผลงานเรามีคนชื่นชอบในแบบตัวพวกเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบก็ดีใจที่ทุกคน support อะไรเงี้ย
feedback จากนิวที่ได้รับมา แบบตรงๆอ่ะมันคือแบบยังไงบ้าง
อะไรครับพี่
คนมากรี๊ดคนมาแบบอุ๊ย อะไรเงี้ย
อ๋อ จริงๆก็จะมีสองฝ่ายครับมีมากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับมีมาชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือมาจะมาหยิกมาทุบหลังผมครับผม
<laughs> เขาอินนะเขา
อันนี้จริงเหรอ
เขาเขาอินครับผมคือตอนนี้คือหลังแดงไปหมดแล้วครับ
อินไง
มันทำไมอ่ะ
อยากจับตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัมหมี่ของบ้าบินครับ
เออ
ใช่ที่เขาแบบว่า
อ๋อ
เพราะเราไปทำบ้าบิ่นไว้เยอะ
เพราะว่า
เอาไปทำก็ไม่เยอะ
คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ว่าแค่ทุกคนอาจจะเห็นในมุมมองของบ้าบินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าคนเรียกเราว่าตอนนี้คือไม่ใช่นิวแล้วเป็นโฟร์มดแล้วถูกปะ
ใช่ ก็ด้วยครับก็มีทั้งนิวทั้งโฟร์มดเลยทำงาน
คนจำแบบนั้นได้รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็ จริงๆรู้สึกดีนะครับที่หมายถึงว่าพอเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับแล้วคนจดจำเราในบทบาทหนึ่งมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคเราทำถึงในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ที่ผมพูดถึงอีกคือเลิฟซีนค่ะ
อ๋อครับ
ทำถึงเหมือนกันนะคะแอบจุ๊บเก่งนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงอ่ะ
เลิฟซีน ตรงไหนนะ
ตรงสติกเกอร์แล้วกัน
อ่ะหลายหลายหลายจุดเลยแอบจุ๊บบ้างไปโน่นกลับนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
หลาย คนแบบ อยากรู้เบื้องหลัง
ก็ <laughs> เลิฟซีนจริงๆก็คือผมว่าการกำกับเรื่องนี้ต้องแบบให้เครดิตพี่บอสเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า เราเวิร์กช็อปกันมาแบบพอสมควรมากๆอะไรเงี้ยการไว้ใจซึ่งกันและกันของนักแสดงมันเป็นสิ่งแบบสำคัญมากมันทำให้แบบเลิฟซีนมันผ่านแบบภายใน take สอง take เลยอะไรเงี้ย
นี่มันคือครั้งแรกของการเลิฟซีนระหว่างผู้ชายด้วยกันของนิวถูกไหมคะ
จริงๆจริงๆเคยมาซีรีส์ก่อนหน้าบ้างแล้วครับ
ก็เลยไม่ได้เขินสักเท่าไหร่
ครับผมใช่ครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วพอเข้าคู่กับเพื่อนด้วยกันเองอย่างเงี้ยมัน
กับไปกับ พระอาทิตย์กับ
คุยกันยังไงบ้างอ่ะ
พี่เจเป็นไงบ้าง
ก็ผมว่าทุกคนแบบว่ามาในแบบฐานะนักแสดงอยู่แล้วเขามีแบบสปิริตนักแสดงอยู่แล้วคือแบบ3 2 1 action ก็เข้าเลยไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
นั่นคือเรียวๆเลยถูกปะ
ใช่ครับ real ๆเลยครับหมายถึงว่าแบบพี่ไปเองพีเจเองหรือว่าเลออนเองเนี่ยเขาก็แบบว่ามีความเป็นนักแสดงในตัวมากๆอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อย่างตอนเนี้ยเขาบอกว่าใช้
โทรศัพท์
iPhone
ใช่ครับ
ถ่ายแล้วมันต้องมีการซักซ้อมไหมเวลาต้องแบบ
เอออย่างฉาก NC อย่างเงี้ยก็ใกล้โฟนเหมือนกันเหรอนิว
ฉากเลิฟซีนฉากอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
ฉาก NC อย่างเงี้ยก็ใช้โฟนถ่ายเหมือนกัน
ใช่ครับใช้
เออ
iPhone หมดเลยครับพี่
มันต้องซ้อม คิวกันก่อนหรือเปล่า
มันต้องซ้อมคิวกันก่อนไหม
ไม่ซ้อมเลยครับก็เหมือนจริงๆเหมือนการใช้ iPhone เหมือนถ่ายแบบกล้องปกติเลยครับผมพี่บอยเขาก็จะให้มาแบบอ่ะตั้งกล้องแล้วก็พี่ตั้งก็นั่งดูเฟรมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองเล่นเลย
ไม่ต้อง mark คิวไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่ค่อย mark เลยครับ คือเหมือนครับเขาบอกผมว่าจริง ๆ แล้ว การแบบกล้องมันต้องตามนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับคือให้นักแสดงเล่นไปตามที่แบบนักแสดงรู้สึกแล้วเดี๋ยวแบบพี่ตั้งเขาตามเองอะไรอย่างเงี้ย
รู้แต่ว่า success มากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไหมตอนนี้
ก็เปลี่ยนนะครับล่าสุดก็แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาก็ทักอะไรเงี้ย
แม่ค้าทักเหรอ
ว่าอุ๊ยเขาทักครับ
ว่าอะไร
ครับรัก
ทักว่า
เขาแบบว่าอุ๊ยขอ
จะจ่ายเงิน อ๋อไม่ใช่
คือเขาทักผมว่าแบบว่าขอถ่ายรูปได้ไหมอะไร
อ่า
ผมก็บอกผมก็ชูสองนิ้วให้
อ่า
ได้ครับอะไรเงี้ยแล้วคือมันเป็นร้านประจำผม
อ่า
และอีกวันหนึ่งผมก็มากินใช่ไหมพี่เขาบอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมผมก็ชูสองนิ้วไปเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ขอถ่ายรูปสลิป
ค่ะ อ่า อ่า
อ๋อ ได้
อ่าเดี๋ยวโอเคได้โอเค
อ๋อ
ครับ ก็วางตัวครับผมก็แค่รู้สึกว่าผมก็เป็นตัวของตัวเองแหละแต่แค่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันไม่ดีหรือว่าไปแบบว่าเบียดเบียนคนอื่นผมว่าแค่นั้นก็น่าจะโอเคแล้วครับ
มีด้อมตัวเองยัง
อะไรครับ
มีด้อมตัวเองยัง
ยังไม่ค่อยยังไม่ยังหมายถึงว่ามีแฟนคลับครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นเป็นด้อมหรือว่ามีชื่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเราจะตั้งชื่อให้ด้อมตัวเองอ่ะ
อ๋อ ถ้าคิดไวๆอะครับตอนนี้ก็คงเป็นแบบ แม่น้องออนิวแล้วกันนะ <laughs>
โอ้ เหรอ
แต่ออนนิววีรกรรมเยอะนะ
แม่น้อง
เออ
แต่แม่น้องนิวเยอะมากนะกรี๊ดแบบเออ
เหรอฮะ ขอบคุณครับ
เออ
ผมรู้สึกว่ามันแบบผมว่ามีความแบบเข้าถึงง่ายแล้วก็แบบตลกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าด้วยตัวผมว่าอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยมันคงเข้ากับชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยอดไอจีกระโดดไปยังไงขนาดไหนแล้วฮะ
ก็จริงๆก็ตั้ง ค่อยๆเพิ่มครับค่อยๆเพิ่มตั้งแต่แบบว่าเปิดตัวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่อยๆเพิ่ม
แต่ที่สเต
แต่ว่าเชื่ อว่างานก็น่าจะเยอะตามมาด้วย
อ๋อใช่ก็มีครับใช่แต่ก็ยังว่างนะครับทุกคนครับยังรับได้ฮะ
เอ้า หน้าผม หน้าเนอร์หัวเหอเข้าได้พรีเซนเตอร์
โอ้พร้อมครับพร้อมทุกอย่างครับตอนนี้ว่างเลยครับ
เออ
มาถึงเพลงกันนิดนึงเลิกกักวิล้านกว่าแล้วยอดวิว
ครับผม ครับผม
เร็วมากภายใน2
ครับ
อาทิตย์เป็นไงบ้างนิวกับเพลงนี้
ก็จริงๆอ่ะตอนแรกก็เหมือนไม่เชิงกังวลหรอกครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีความใหม่มากที่เหมือนแบบปล่อยเวอร์ชันที่มันเป็นแบบ speed มาเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่าคนจะแบบชอบไหมอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนกระแสตอบรับดีก็รู้สึกว่าอุ้ยขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่า
ก็เร็วกว่า
support อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพี่ๆน้องๆแบบทุกคนในวงการอะไรเงี้ยแบบ support เล่นเล่น challenge ให้อะไรเงี้ยคือแบบขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อันนี้คือเวอร์ชัน speed
ครับ
จะมีเวอร์ชันที่ไม่ speed ไหมฮะ
มีครับ
กำลังจะปล่อยมา
ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างทั้งสองเวอร์ชันที่ถ้าเราให้เปรียบเทียบเราชอบเวอร์ชันไหนมากกว่า
พอปล่อยเวอร์ชัน speed ออกมาแล้วครับแล้วพอมาฟังเวอร์ชันปกติเนี่ยรู้สึกว่าเวอร์ชันปกติช้า
ช้าไปมากเลยได้
ใช่ไหมฮะ ก็จะรู้สึกว่าแบบชอบเวอร์ชัน speed มากกว่าอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมนะส่วนตัวนี่
หลังจากนั้นจะมีเพลงอื่นอีกไหมฮะนิว
ก็ อันนี้ต้องไปถามพี่บอสแล้วครับผมว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมีผลงานต่อๆไปเรื่อยๆให้แบบทุกคนได้ชมอะไรเงี้ย
อย่างที่ในวงการที่เขามาเต้นกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ใครที่สุดอะคะ
เซอร์ไพรส์เหรอครับ เมื่อวานเลยครับเซอร์ไพรส์สุดคือป้าตือครับ
โอ้
คือป้าตือคือน่ารักมากคือเมื่อวานเหมือนกับว่าป้าแบบไปขอป้าป้าครับแบบเต้นกับผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือป้าเขาซ้อมมาเลยเขาก็ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
ยังคิดได้ไหม
ไอ้ครับ
ยังคิดเหมือนนิวได้ไหม
แล้วเขายักคิ้วข้างเดียวได้ไหม
ป้าเขาบอกว่าป้ายักคิ้วไม่ได้ป้าได้แต่แลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็แลบลิ้นป้าน่ารักมากครับ
แต่ใดๆเหมือนเราก็ฟังมีเหมือนกัน
ครับ
ฟังกันมิกาเซ่แล้วแก่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ได้ดูแฟน feedback แฟน
ก็ดูครับผมแล้วก็แบบว่าก็มีหลายๆ way อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนหยิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แค่ใช่ครับ
แล้วมุมมองของเราแล้วฟังแล้วฟังกามิกาเซ่แล้วแก่จริงไหมคะ
ไอ้นะ
ฟังกามิแล้วแก่จริงไหมอ่ะ
โอ้ไม่จริงครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่ครับเออ ใช
แล้วไปก็อ่ยู่กับนี้มาก่อนด้วย
ใช่พี่ไปอยู่กับนี้มาก่อน
ไม่ใช่เกรงใจพี่ไปเนอะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ โอเค
โอเคมาฝากให้ฝากว่า
เอาฝาก
อ๋
เจวอยอีกทีหนึ่ง
อ๋อฝาก GELBOYS อีกทีนึงใช่ไหมฮะโอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ GELBOYS สถานะกักใจนะครับก็เสาร์นี้เป็น EP ที่5นะครับผมก็กำลังเข้มข้นเลยครับกำลังแบบเข็ดฟันเลยฮะแล้วก็ ฝากวันที่14นะครับผม14นี้นะครับเปิดขายบัตรนะครับเพื่อมาชมรับชม EP 7ด้วยกันนะครับแล้วก็ฝาก GELBOYS ทั้ง4คนด้วยนะครับผมพี่ไปแล้วก็พี่เจแล้วก็เลออนนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับทุกคน
มีอะไรจะขอร้องมามี
ก็ ขอร้องมาหมีทุกคนเลยนะครับว่าก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ
เขาด้อมแม่น้องออนิวเนาะ
อะไรนะฮะ
เขาด้อมแม่น้องออนิว
ได้ครับเขาด้อมน้องนิวได้ฮะ ขอบคุณครับ
พี่ขอ step ยักทีได้ไหมอ่ะ
อ๋อยักคิ้วครับ
ยักกลางน่ารักมากกว่า
เอาทั้งเพลงเลยครับ
อ่ะทั้งเพลง
อ๋อได้ฮะได้เลยครับ
3 2 1ได้ โอเค
แต่เธอต้องยอมรับ เลิกกักแล้วนะก่อนควับใจว่าใจยังท่าน แค่จะพูดว่ารักคำเดียวก่อน ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ